สำหรับหนูอะหนูมองว่าการที่มีคนรักน้องอะมันดีที่สุด ถ้าผิดพลาด ก็แก้ไข ผิดขอโทษ แก้ไขปรับปรุงตัว หนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูอยากลงโทษ หรืออยากให้ทุกคนนะลงโทษตัด FC กลุ่มไหนกลุ่มใดออกไป คนเราอะแม่บางครั้งอะเมื่อมันเกิดความผิดพลาดอะเราอะควรให้โอกาส ถ้าเขากล้าที่จะขอโทษ หนูก็อยากให้ทุกคนกล้าที่จะให้โอกาส อันนี้ในมุมของหนูเลยนะ ในมุมของหนูเลยนะ ถ้าเขากล้าที่จะขอโทษ หนูอยากให้ทุกคนกล้าที่จะให้โอกาส เพราะในส่วนตัวของหนูอะหนูมองว่า การขอโทษมันต้องออกมาจากการที่รู้สึกผิด ผ่านการคัดกรองมาแล้วว่าตัวเองผิดจริง ๆ เมื่อขอโทษแล้วเขาได้รับโอกาสแล้ว ถ้าเขาไม่รักษาโอกาสเราค่อยว่ากัน เพราะยังไงอะหนูก็ยังยืนยันคำเดิมว่าหนูอยากให้มีคนรักน้องมากขึ้น และมีคนรักน้องเยอะๆอยู่ดี ในมุมของหนูนะ แก๊งคุณพี่ ในมุมของหนูนะ เพราะว่าหนูว่าขอบคุณนะคะ หนูคือใช่หนูอยากให้มันออกมาจากใจจริงๆ ออกมาจากความรู้สึกของเขาจริง ๆ แล้วเราก็ให้อภัย คนเราอะแม่แม่ฟังหนูนะ ไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาด แต่ถ้าผิดพลาดแล้วแก้ไข เราควรให้โอกาส ถ้าผิดพลาด แก้ไขทำซ้ำว่ากันได้เลยฉ่ำได้เลย แต่เมื่อผิดพลาดแล้วอะหนูก็อยากให้เขาแก้ไข ออกมาอะไรต้องมีเรื่องเรื่องที่หลาย ๆ คนเห็นโพสต์ที่พี่กันโพสต์แล้วค่ะพี่กันเยอรมันนะเนาะอันนี้เอ้ยพี่หนูพูดตรงนะ หนูจะไม่ได้อักษรย่อนะ เพราะว่าคำพูดหนูไม่ได้มีการหมิ่นประมาทใดๆเนาะหนูเนี่ยแช่มชองในการขึ้นศาลในคดีหมิ่นประมาทมาพอสมควรต้องพูดแบบนี้ที่หนูมาขึ้นไลฟ์เนี่ยเพราะว่าหลายคนมีความรู้สึกไม่พอใจ หนูเองเห็นแล้วหนูก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจ ว่าเพราะอะไรอ่ะพี่กันถึงโพสต์แบบนั้น เพราะอะไรพี่กันถึงใช้คำพูดว่ามารมันแรงนะ มันเป็นคำพูดที่มันไม่น่ารักอะแม่ มันขึ้นได้ไหมถ้ามันขึ้นได้จะขึ้นให้ดูเลยอะว่าใครเห็นก็คงไม่โอเคอะเออ คือมันคำว่ามารสำหรับหนูมันแรงมากไงแล้วเฮ้ยมันได้เหรอวะไม่ได้นะเขาโพสต์ในตอเขานี่แหละค่ะ แล้วเขาก็ลบ แต่มันมีคนแคปทันนะเยอะแบบเยอะฉ่ำเยอะมาก เยอะมากเลยอะส่งให้ดูไงอะเขาโพสต์แป๊บหนึ่งนะ จอไม่ได้อ่ะ เอากลับมายังกลับมายัง กลับมายัง เขาโพสต์ว่า เป็นพี่กันนะคะ เป็นพี่กันเยอรมันนะเนาะ พี่กันเยอรมันเขาโพสต์ประมาณว่า สงสารน้องชายอ่ะ อุตส่าห์มีคนจ้างให้ไลฟ์ขายของ ก็ยังมีมารสันดานหยาบมาไลฟ์ขายของแข่ง อันนี้คือโพสต์ที่เขาโพสต์ คือโพสต์ที่เขาโพสต์ แล้วหนู มีความรู้สึกว่ามันแรงไป มันแรงเกินไป เพราะเมื่อวานนะเติ้ลไลฟ์ขายของ แล้วเขาอยู่ในไลฟ์เติ้ล แล้วนุก็ไลฟ์ขายของ ถ้าเขาจะมองว่าไลฟ์แบบนี้คือการไลฟ์ขายของแข่ง ตลกนะ ตลกนะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะว่าคนที่เขาขายของกันในออนไลน์อะ ถ้าเขาไลฟ์ชนกันแปลว่าเขาเป็นมารสันดานหยาบเหรอ เข้าใจปะแรงแรงแรงจริง แล้วก็คนเป็นพี่อะฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคอะจริง แต่เราก็ทักไปหาเขานะ หนูทักไปหาพี่กันเลย ทักไปหาเจ้าของช่องเขาเลยอะพี่กันเยอรมันนะ FC ของเขาย้ายไปเป็น FC ของอีกคนนึงอะแล้วเราก็เลยบอกว่า เราก็ทักไปหาพี่กันโพสต์นี้หมายถึงใครคะ เขาก็ไม่ตอบ อ่านนะ แต่เขาก็ไม่ตอบ เรารู้สึกว่าเฮ้ยคำพูดไม่น่าพูดนะ ใช่ คนเราอ่ะ <laughs> มันใช้แบบนี้ไม่ได้ หนูมองว่า เติ้ลเขาก็มีฐาน FC ของเขา หนูเขาก็มีฐาน FC ของเขา และหนูเขาก็ต้องทำมาหากิน หนูเขาก็ต้องใช้เงิน เขาก็ต้องทำงานเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้ พอเขาไลฟ์ขายของ แล้วคุณไม่ถูกใจ คุณก็มาโพสต์ว่าเขาเป็นมารสันดานหยาบ การไลฟ์ขายของมันคือสันดานหยาบเหรอคะ และหนูที่นั่งด่าแบบนี้นี่คืออะไร เข้าใจปะแม่ เข้าใจปะหนูมองว่าหนูเขาก็มีอาชีพของเขา มีถูกค่ะประเภทสินค้าคนละแบบ สินค้าคนละแบบ แล้วก็หนูเขาก็มีเรื่องต้องใช้เงินของเขา หนูเขาก็มีอนาคตที่เขาจะต้องสร้าง หนูมองว่าแบบนี้ไม่น่ารัก หนูทักไปหาพี่กันแล้วนะ ถ้าพี่กันตอบหนูมาหนูคงไม่ไลฟ์ไม่พูด แต่หนูทักหาพี่กันแล้วพี่กันไม่ตอบหนู หนูเลยจำเป็นจะต้องพูดนะคะ เพราะว่าพี่กันโพสต์แรงเกินไป แล้วสำหรับหนู หนูมองว่า พี่หมายถึงใครพี่พูดให้หนูฟังได้ไหมล่ะ เพราะอย่างหนู หนูเป็นคนตรงไง หนูด่าใครหนูก็เอ่ยชื่อเลย หนูไม่มานั่งตัวอักษรย่อ เพราะอย่างหนูพูดถึงพี่กันหนูก็ไม่อักษรย่อ หนูก็พูดตรงๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะฟ้องค่ะแต่แค่อยากจะบอกว่ามันไม่สมควรเพราะจริงๆพี่กันก็แก่มากอะนะก็แก่เลยอะ <laughs> ก็ไม่ได้เด็กแล้วอะก็แก่ก็ดูมีวุฒิภาวะแล้วอะเนาะพี่กันน่าจะคิดได้ถ้าพี่กันคิดไม่ได้ต้องขออภัยด้วย ถ้าหนูแบบถ้าพี่กันคิดไม่ได้นะหนูขออภัยด้วยที่ ใช่ต่างคนต่างขายค่ะพี่สินค้าคนละประเภทน้องนุรู้ค่ะ น้องนุรู้เพราะน้องเห็น หนูคุยกับน้องบอกอุ้ยหนูแรงจังแบบนี้ไม่โอเคเลย ไม่โอเคเลย น้องแรงจังน้องก็บอกอ๋อผมบล็อกเขาหมดแล้วค่ะพี่ผมบล็อกตอตอผมบล็อกตอตอผมบล็อก บ้านเขียวเขาหมดแล้วครับ แต่ละมือแต่ละดีของคนทอง แต่ว่าคนทองไหวอยู่แล้ว คนทองไหวอยู่แล้วไม่ต้องย่านยัง ใครมีกระแสง ใครมีกระแสงก็มีเอี่ยวตลอด คืออะไรอะคะคุณแป้งล้ำล่ำพิมพ์ภาษาไทยนิดนึงนะหนูอ่านไม่เข้าใจนะกระแสงหรือว่ากระสือหรือว่ากระแส รบกวนพิมพ์ให้ถูกนิดนึงนะคะไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่งนะคะ ไม่มีใครแย่งนะหน้าไลฟ์หนูเปิดให้พิมพ์ตลอดค่ะไม่ได้บล็อกนะแม่นะ เป็นห่วงแม่มากเจนฉันไหวอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าหนูเกาะกระแสน้องนะคะเพราะว่า มีกระแสอยู่แล้วค่ะ มีแสงในตัวอยู่แล้วค่ะรู้จักอุลตร้าแมนประเทศไทยไหมคะกูจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นอุลตร้าแมนประเทศไทยแล้วค่ะ อุลตร้าแมนประเทศไทยก็คือกูเองค่ะ ป่วยทั้งจิตก็คือกูค่ะกูคือคนป่วยคนนึงค่ะ ไม่ต้องบอกว่ากูหิวแสงค่ะกูมันคืออุลตร้าแมนประเทศไทย หนูบล็อกแล้วหนูบล็อกแล้วหนูบล็อกนานแล้วค่ะ หนูบล็อกตั้งแต่ รอบที่แล้วแล้ว จริงหนูว่า <laughs> จริง หนูก็ว่าหนูก็โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะแสงอะ หนูก็เอาเรื่องอยู่นะ ทำไมถึงต้องบอกว่าหนูหิวแสงด้วย การที่เราปกป้องคนที่เรารักเท่ากับว่าเราหิวแสงเหรอ ถ้ามีคนมาไล่ด่าแม่มึงเงี้ยมึงจะไม่ว่าอ๋อไม่ว่าใช่ไหมคะ ถ้ามีคนมาด่าแม่มึงแบบ เงี้ยไม่ว่าใช่ไหม ไม่ปกป้องเลยปล่อยให้แม่โดนด่าอะไรเงี้ยเหรอคะ มีครอบครัวปะคะมีญาติพี่น้องไหมคะ มีครอบครัวมีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีคนรักมีคนรู้จักปะคะ อ๋อไม่มีน่าจะไม่มีดูทรงชีวิตน่าจะไม่เคยมีใครรักแล้วก็ไม่เคยรักใคร ก็เลยเป็นแบบนี้ ขาดความอบอุ่นแล้วหนึ่ง sorry ด้วยนะคะ พอดีโมเมนต์ที่อยู่มันดีอะค่ะมาเกิดมันคือความรักอะค่ะมันคือครอบครัวมันคือความรักมันคือการปกป้องการ support คนในครอบครัว ถ้าไม่เคยมีหรือไม่เคยได้รับต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เครื่องเซ็นเซอร์ เครื่องเซ็นเซอร์ หมายถึงประกันค่ะเอาจริงๆอ่ะประกันอ่ะ ให้พูดตรงๆไหมให้หนูพูดถึงพี่กันตรงๆไหมพี่กันไม่ได้หิวแสงหรอก แต่พี่กันรักเขา แต่เขามีแฟนแล้ว นี่พูดตรงเลยนะ นี่พูดตรงเลยนะรับได้ไหมหนูถามแค่นี้เลยรับได้ปะ พี่กันรักเขา แต่เขามีแฟนแล้วไง พี่กัน ค่ะ พี่กันก็เลยรับไม่ได้พอพี่กันรับไม่ได้ปั๊บ พี่กัน ก็ไม่ไหวอ่ะก็ไม่โอเค <laughs> กำลังกินข้าวสำลักเลย รอบที่แล้วพี่กันเคยทักหาน้องบอกว่าพี่กันจะมาไลฟ์พี่กันจะมาเปิดหลักฐาน หนูก็รอเลยค่ะ หนูก็รอพี่กันมาไลฟ์มาเปิดหลักฐานอยู่ หนูก็รอ พี่กันมาไลฟ์รอพี่กันมาเปิดหลักฐานพี่กันก็ไม่ออกมาไลฟ์เพราะว่าหนูอยู่กับน้องค่ะ หนูอยู่กับน้อง พี่คุยกับน้องกี่เดือนแล้วพี่คิดว่าหนูอยู่กับน้องไม่กี่เดือน น้องเขยหนูนะคะพี่คนนั้นอะ น้องเขยอยู่นะพี่ หนูไม่รู้หนูจะเปิดเหรอคะ เขาบอกเขาจะมาเปิดหลักฐานเขาจะมาแฉอะไรประมาณเนี้ยหนูมาเลยมาเลยหนูบอกมาเลยมาเลย หนูโทรหนูบอกหนู ว่าให้เขาออกมาเลยพี่ก็รออยู่ถ้าน้องคุยกับพี่อะค่ะหนูเห็น ที่น้องกับพี่คุยกัน หนูเป็นอุ๊ยไอ้อ้วน ไอ้อ้วน น้องคุยกับพี่หนูเห็นที่น้องคุยกันกับพี่หนูรู้เหตุผลของการตอบทุกอย่าง แล้วหนูก็อ่านเกมพี่ออกว่าพี่จะออกมาเป็นแบบไหน เข้าใจปะหนูอ่านเกมออกว่าพี่จะออกมาเป็นแบบไหน หนูก็เลยเปิด เลย ว่าเนี่ยน้องเขยหนู พอหนูเปิดว่าเนี่ยน้องเขยหนูปุ๊บพี่ก็มีปัญหาเลย ค่ะพี่มีปัญหาหนูเห็นทุกอย่างที่พี่มีปัญหา หนูเห็นหมดพี่กินยาพี่อะไรพี่ด่าพี่ว่าอะไรเงี้ยหนูเห็นหมดเลย ถูกป่ะพี่หนู โอ้ถ้าไม่รู้คุณเฟียหนูไม่ว่าเลยค่ะ หนูไม่ว่าเลยถ้าใครไม่รู้ดูไม่ออกแล้วแต่เลยค่ะ ใครมองว่าเป็นการแสดงก็หนูพูดภาษาไทยนะคะเนี่ยหนูคนไทยนะคะถึงหน้าตาหนูอาจจะไม่ได้เหมือนคนไทย 100% แต่ว่า หนูพูดภาษาไทยชัดเจนอยู่นะแม่นะ หนูพูดชัดเจนนะนี่หนูพูดชัดเจนนะนี่ภาษาไทยนะนี่ อุ้ยกินยาด้วยรับไม่ได้ไม่ไหว กินยา คือเห็นน่ะเห็นทุกอย่างแหละ แต่ว่าแค่อยากบอกว่า ไม่รักไม่ว่านะแต่อย่าทำร้าย อย่าทำร้ายน้องอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปว่ามันมันทำอะไรให้คุณก็เดินเลือกเดินทางอีกทางหนึ่งไปแล้วนี่ คุณจะวนกลับมาทำไมถ้าคุณรักเขาอะรักแบบ support รักแบบรักจริงๆอะอยาก support อะ กลับมาเลย กลับมารักมา support น้องแต่แค่รู้พื้นที่ของตัวเองไม่ใช่ส่งแชทที่คุยกับศิลปินไปให้คนอื่นดูแล้วบอกว่าตัวเองเฮ้ยกูนี่คือของจริงกูคือแฟนตัวจริง cap ปุ๊บส่งไปคนนั้นกูคือแฟนตัวจริง cap ปุ๊บนี่เขาบอกคิดถึง cap ปุ๊บเขาบอกรัก รักคิดถึงคุณคือ FC คุณเปย์รางวัลคุณคือผู้มีพระคุณ คุณคือผู้มีพระคุณเขาบอกรักอยู่แล้วค่ะ นี่เขาเข้าไลฟ์ไม่รู้กี่คนคุณกิตดาเขาก็บอกรักบอกคิดถึงหลายๆคน หลายๆด้อมไลฟ์อยู่เขาก็บอกรักบอกคิดถึง อีนี่โดนทุกวันค่ะบอกทุกวันรักทุกวันคิดถึงทุกวันโทรมาไม่รับงอนด้วย เขามีเมนใหม่ แต่เขาอาจจะไม่ได้รักเมนใหม่เท่าเมนเก่าเพราะว่าเมนเก่าหล่อมากเมนเก่าน่ารัก ไม่แปลกใจที่คนจะบอกว่า ไม่แปลกใจที่คนจะบอกว่ารักกิตดาอยากได้กิตดาเป็นแฟน ไม่แปลกใจเพราะว่ากิตดาหล่อแล้วก็กิตดาขาวมาก <laughs> แล้วก็กิตดาน่ารัก กิตดาอดทนเป็นเด็กเป็นผู้ชายที่มีความอดทนสูง พูดตรงๆเลย ในฐานะที่เป็นพี่นะ เป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก เป็นพิรดาพิรดาไม่รอ แต่กิตดารอได้ กราบหัวใจกิตดา กราบหัวใจของกิตดา มีคนดันเม้นเหรอหนูไม่ค่อยเห็น แค่นั้นเลย คนเรามันรักกันมันมีเหตุผลที่จะรัก ฉันก็มีเหตุผลที่จะรักน้องฉัน แฟนกิตดาคือนุ่นค่ะ เขายังไลฟ์อยู่เลย แต่ว่าเขาไลฟ์คู่กับฉันไม่ได้เพราะว่าฉันตั้งคนละเป้าหมายกับเขา แนทหล่อกว่าจริงๆไม่มีใครหล่อกว่าใครค่ะคนละแบบค่ะ แนทเขาเป็นคนเขาหล่อแบบผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ แนทเขาหล่อแบบผู้ใหญ่ แนทเขาหล่อแบบ สุขุม เป็นผู้ชายอบอุ่นกิตดาเขาเป็นคนน่ารัก เขาหล่อแบบเกาหลี เขาหล่อแบบโอป้า เขาหล่อแบบซนๆสองพี่น้องสอง character ค่ะ เปรียบเทียบกันไม่ได้ว่าใครหล่อกว่าใคร ใครสวยกว่าใครใครดีกว่าใครเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ ชอบใครชอบมันชอบฉันอย่าเสือก